คำว่า กล้องวงจรปิด จะมีสามประเภทหลักๆ แบบแรกจะเป็น ชื่อว่าแบบ Analog แบบที่สองเป็นเทคโนโลยีใหม่ชื่อว่า IP หรือเรียกว่ากล้อง IP กล้อง WiFi หรือกล้องอินเทอร์เน็ต แบบที่สามนะครับ เป็น กล้องวงจรปิดแบบ AHD ทั้งสามรุ่นนี้แตกต่างกัน ยังไงนะครับ ก็จะขออธิบายดังนี้ กล้อง Analog จะเป็นกล้องที่ ในสมัยก่อน ซึ่งจะเป็นยุคแรกๆเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ผลิตขึ้นมา จะบันทึกข้อมูลโดย อัดวิดีโอลงในกล่อง DVR ซึ่งกล่อง DVR ก็คือย่อมาจาก Digital Video Recorder ก็คือเป็นตัวบันทึกวิดีโอแบบดิจิตอล ข้อดีคือจะราคาถูกนะครับ ปัจจุบันจะราคาถูก ราคา ห้าหกร้อย บาท แต่ข้อเสียก็คือ อความคมชัดนะครับ ก็คือจะเต็มที่อยู่ได้แค่ เก้าร้อย ที วี Line ความละเอียดในระดับนี้ก็คือจะไม่ถึง หนึ่งล้านพิกเซล นั่นเอง เมื่อเวลาเกิดเหตุการณ์จริงหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย อาจจะดู หน้าตาคนร้ายแทบไม่ออก แต่ถ้าท่านต้องการกล้องวงจรปิดแบบเดินสาย ราคาประหยัด ก็แนะนำกล้องตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น แบบที่สองเป็น กล้อง IP กล้อง IP เนี่ย จะบันทึกข้อมูลโดย เข้าลงในกล่อง NVR ซึ่งกล่อง NVR เนี่ย จะเป็นกล่องอิเล็กทรอนิกส์กล่องดำๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นว่างเปล่าๆ เอาไว้สำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็จะมี แผงวงจรดิจิตอลนิดหน่อย เอาไว้อัดวิดีโอ NVR ย่อมาจาก Network Video Recorder ก็คือตัวบันทึกวิดีโอเครือข่ายนั่นเอง การ รูปแบบการอัดวิดีโอไฟล์ก็จะเป็น เอช จุด หนึ่งสอง ก็จะเป็น แบบ เอช จุดสองหกสี่ เอ็ม พี อี จี หรือว่า JPEG ส่วน ความคมชัดนะครับ ข้อดีก็คือว่า กล้องของแบบ IP เนี่ยจะเป็น รูปแบบวิดีโอแบบดิจิตอลดิจิตอลก็คือการสามารถสื่อสารได้สองทาง ก็คือสัญญาณภาพและเสียงเนี่ยจากกล้อง ไปที่ NVR แล้วก็ NVR มีส่วนเกี่ยวพันเราสามารถใช้คำสั่ง ที่เราสั่งจะให้บันทึกกล้องตัวไหนหรือว่าจับความเคลื่อนไหวหรือ ลูกเล่นที่มากกว่าเนี่ย ไปที่เจ้าตัวกล้องได้ก็คือการติดต่อสองทางแบบดิจิตอล ซึ่งจะให้ความละเอียด ความคมชัด หามากกว่านะครับ สำหรับคนที่ หรือว่า ท่านที่ใช้กล้องแบบ Analog แบบเก่า ซึ่งราคาถูก อาจจะไม่ถูกใจไม่ชัดก็ขอแนะนำให้เป็นกล้อง IP ตัวนี้ซึ่งมีความ คมชัดมากกว่า ซึ่งปัจจุบันสูงถึงสองล้านพิกเซล เมื่อเวลาเอาภาพวิดีโอมาใช้เนี่ย เวลาขยายแล้วก็จะไม่แตก พูดได้คือคือว่าสามารถเห็นหน้าตาคนร้ายได้ชัดเจน กล้องตัวนี้นะครับข้อดีของกล้อง IP ก็คือว่าจะเป็นกล้องอินเทอร์เน็ตหรือว่ากล้อง WiFi สามารถเสียบปลั๊กที่บ้านมี WiFi ใช้ สองสาม ตัว สี่ สามสี่ ตัวได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นระดับสิบตัวขึ้นเป็น WiFi ที่บ้านเนี่ยอาจจะกระตุกหรืออาจจะมีปัญหาเพราะว่า สัญญาณ ภาพวิดีโอเนี่ย จะ มีการส่งถ่ายข้อมูลที่ ด้วยความด้วยด้วยปริมาณมากเพราะฉะนั้นโมเด็มที่บ้านท่านอาจจะรับไม่ไหวภาพอาจจะหาไม่ติด ก็อาจจะแนะนำให้เป็นเดินสายแลนไปที่กล้องตัวต่างๆซึ่งการเดินสายแลนเนี่ย ก็ขอแนะนำให้จะเป็น สายแลนแบบแคทหกซึ่งสามารถจ่ายไฟเป็นไฟกระแสตรง เข้าไปที่ตัวกล้องได้ แล้วก็นำสัญญาณได้จากตัวกล้องมาอัดเข้ากล่อง NVR เพราะฉะนั้นความคมชัดเนี่ย ปัจจุบันกล้องตัวนี้จะมีความคมชัดมากถึงสองล้านพิกเซล เมื่อขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยเราเอาคลิปมาดูเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราก็จะเห็นหน้าตาคนร้ายได้ชัดเจนนะครับ ส่วนปัจจุบันนี้แบบที่สามนะครับแบบที่สามนี้เขาเรียกว่าเป็นกล้อง AHD AHD เนี่ยย่อมาจาก Analog เอช ดี ซี ซี ที วี Camera ก็คือกล้อง ซี ซี ที วี แบบความคมชัด แบบ Analog นั่นเอง โดยที่ กล้อง AHD นี้จะรวมเอาเทคโนโลยีแบบ Analog แบบเก่า แล้วก็แบบ IP นะครับ แบบใหม่เข้าไปด้วยกัน พูดง่ายคือ AHD นี้จะเป็นกล้อง ซี ซี ที วี ที่ถูกพัฒนามาจากแบบเก่าให้มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ การติดตั้งง่ายเหมือนกล้องแบบ Analog แบบธรรมดานะครับ แต่ว่าความคมชัดเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลเป็นแบบ IP ซึ่งความละเอียดปัจจุบันเนี่ย ได้ถึง หนึ่ง ล้านพิกเซล แล้วก็ หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับออกมาออกมาวางจำหน่ายแล้ว ก็ไม่ต้องเซต IP ให้ยุ่งยาก การเดินสายเนี่ยก็จะเดินสายเป็นเคเบิลแบบเดิมนะสามารถ เก็บเอากล้อง Analog แบบเก่า เราสามารถเอาเอากล้องนะครับ Analog แบบเก่าที่เราไม่อยากทิ้งนะครับ เอามาใช้กับ กับระบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่าง แต่ราคาเนี่ยก็จะ ขึ้นมาตาม ความคมชัดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งทั้งกล้องทั้งสามแบบเนี่ยปัจจุบันก็สามารถที่จะต่อ อินเทอร์เน็ต ถ้าเกิดที่บ้านท่านมีโมเด็มต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถที่จะดู ที่ มือถือได้ การเลือกซื้อก็จะขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสม